สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับเรื่อยเปื่อยไดอารี่อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่บอลเหมือนเคยครับผมสวัสดีครับพี่บอล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาในเมนูอะไรอ่ะเด่นไงว่าแล้วเจีย
วันนี้เรามาทำอะไรครับผม
เราผมจำได้ผมจำได้
<laughs>
ไม่
ว่า
เหี้ยจะกินก็ผิดอะไรสัตว์
นี่นี่
ทาโก้
ปิ้ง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 ใช่แล้วครับทาโก้นะครับ
ทาโก้ หมูกรอบ
ฮะ มึงเห็นชิ้นเบ้อเร่อปะเนี่ย
อะไรอ่ะ ตับไก่
<laughs> ไก่ไง
อ๋อ
ใช่
ไก่นะ
taco ไก่วันนี้
ทำเป็นเหรอ
ทำเป็น
นี่
แหละ
มี challenge เนี่ย
โอเคอย่าให้เสียเวลาเลยมี challenge อะไรอีกอะ
<laughs> ก็คือคุณบอกจะเพิ่ม
ว่ามาดิ
มะนาวทุกลูก ถ้าตอบไม่ถูก
มะนาวเลยเหรอ
ไปหรือเปล่าดีกว่า
ไหวกูไหวอยู่แล้ว <coughs> ไปกันลุยกัน
ไป ไปเอา challenge ช่วงแรกก่อนเลยไหม
ก่อนอื่นเราก็ จะไม่ดี
ดูจัดไว้ให้ตั้งสามรอบเลยนะเว้ย
หั่นไก่ก่อนนะครับ เหรอวะ
เออ คุณจะเดิมพันด้วยอะไร
ผมต้องทำไงกติกาเป็นยังไงอะ
challenge เนี่ย
เอามะนาวก็ได้เอาพริกก็ดี
ก็คือ พริกเหรอ
เอาพริกอะ
แบบไหนอะเพิ่มยังไงวะ
อืม
แล้วถ้าตอบผิดเหรอ
หั่นหน่วยลงเลย ใช่
คำถามละเม็ดเลยไหม
ผมถามแล้วไม่เลยเหรอ
<laughs> ไม่ยากหรอก
ได้ได้ได้
ได้เลยเหรอ มันคือ
ได้อยู่แล้ว
ตัวละครในวันพีซครับผม
ตัวละครในวันพีซเหรอ
เออ
อะฮะแล้วไงกติกาคือ
ต้องถามหาแบบก็คือ
กติกาอธิบายกติกา
เออมึงต้องถามหาไงแต่คำถามละหนึ่งเม็ดนะ
ถามหา คำถามแล้วหนึ่งเม็ด
ใช่
อ๋อ จะบ้าหรือเปล่า
ตอบถูกเนี่ยลบให้ห้าเม็ด
อ๋อ
โอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคแต่ถ้าผิดเนี่ยบวกสองเม็ดนะตอบผิดอ่ะ
นี่อะไรอะ โอเคโอเค
โอเค
ฮะ
ตัวละครในวันพีซเนี่ย
อืม <coughs> ผมไม่มีแบบให้แบบจำกัดห้าคำถามฟรีฟรีห้าคำถามอะไรไม่ใช่เหรอ
อะก็ถ้ามึงตอบถูกภายในห้าคำถามได้มึงก็ไม่เสียไง
อ๋อ
ถ้าตอบถูกก็เนี่ยบวกไอ้ลบห้าเมตรไง
โอเค
เฮ้ยผมคิดมาแล้วนะ เมื่อกี้แหละ
หรอวะ
ถามมาดี
<laughs> ใจเย็นก่อน อืมโอเคมันอยู่ กลุ่มหมวกฟางไหมครับ
ไม่อยู่ครับ
โอ้โห
ตายหาแล้ว หนึ่งเม็ดแล้วนะพี่เต้
เป็น โจรสลัดไหมครับ
เป็นโจรสลัดแล้วกันนี่แหละ ทำกลิ่นไปอีก
ไม่ฝนตกพี่วัน อ่า คุณบอกมันเป็นโจรสลัดใช่ไหม
เป็นโจรสลัดแหละ
โอเคอ่า
ไม่คิดได้โทรมาบอก
เป็นสีจักรพรรดิใช่ไหมครับผม
เป็นสี่จักรพรรดิไหมอ่ะ เป็นมั้ง
อ๋อเคยเป็นนี่หว่าเดี๋ยวไม่เคยเป็น
เฮ้ยไม่ใช่เคยไม่ใช่เคยแล้วกัน เดี๋ยวจะถือว่ากูแบบหลอกล่อมึงแต่กูคิดว่าเป็นมั้งกู
เออ อ๋อ โอเคขอตอบครับ
เฮ้ยตอบเลยเหรอ
ตอบเลย
ใจเย็น บวกสองเมตรเลยนะถามเอาช่วยอีกแล้วข้อไหม
โอ้ยกูรู้แล้ว ไม่กูรู้เลย
จริงจังไหมเนี่ย
จริงจัง
ลองบอกลักษณะมันมาสักนิดนึงดิ
จมูกยังแดงใช่ป่ะ
เฮ้ยตอบเลยตอบเลย
เอ้ยจุลรัตบากี้ครับผม
ถูกต้องครับโอ้ยเหี้ยมันรู้ได้ไงว่า
ไงล่ะ บอกแล้ว
สรุปมันเป็นไหม
มันไม่ได้เป็นไง
มันไม่เป็นนะแต่มันสถาปนาตัวเองว่าเป็นเนี่ย
เออ ใช่ใช่ใช่ ไม่หรอกเขาให้มันผิดเปล่า
มันเป็นแหละ
ไม่นี่อะไรอะ กับไอ้ทางโลกอะให้มันเป็นไงแต่มันไม่ใช่ไง
เออ มึงดูกำลังคนมันด้วย กูบอกว่าไม่เป็นกูก็ผิดกับมันนะเว้ย
เท่าไหร่วะ มึงหั่นไก่เป็นปะเนี่ย
เนี่ย มีทั้งมีฮอกมีทั้งฮอกโกไดเลยล่ะ
เขาไม่ได้นี่เปล่าเขาไม่ได้อยู่ใต้ร่มมันเปล่า
อยู่ใต้ดิมันยอมอยู่ใต้แล้วมันนัดกันไว้
แล้วก็
มันบอกว่าถ้าผิดพลาดอะไรมันจะชิ่งไง
อ๋อ
เออ อุ้ยเสียดายว่ะเอาใหม่ไหมโมค้าไหมเอาใหม่เอาข้อใหม่ไหม
มึงเขาอะไรเอ้ยเฮ้ยผมได้เนี่ยผมได้เนี่ย คุณต้องกินพริกปะเนี่ย
ได้อะไรอ่ะ
มันตอบได้ไง
ถ้าตอบได้คือพริกที่เสียไปมึงต้องเอามากิน
โอ้โหอะไร
<laughs> แย่ว่ะเศร้าอ่ะเย้เดี๋ยวเข้าช่วงกลางก่อนเดี๋ยวเดือนแน่ครับตัวหาเราไปกูอะ เตรียมมาจากกัดเบล
โอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวไม่รู้จัก อาจจะไปได้เหรอฝนตก
ไปไหนอะ
ไปพาร์คไปเดิน
เศร้าอ่ะ คุณจะหั่นไก่อีกนานไหมครับเนี่ย
ทำไมอะ อีกตัวหนึ่งอ่ะหั่นไม่เป็นอ่ะหั่นไก่อ่ะ ไม่ได้ทำอกไก่มานานมากๆเลยนะ ลืมไปแล้ว
ปกติเขาไม่หั่นกันอย่างนี้ครับมึงรู้ปะ
ใช่กูรู้
ปกติเขาจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆอ่ะเป็นแบบอะ แล้วมึงหั่นเป็นซะแบบเป็นเต๋าเลยอ่ะ
เออ ก็หั่นเตาไงเดี๋ยวกูหั่นให้ก็ได้เอาแบบนะ
โอ้มึงได้หั่นอย่างนั้นแล้วมึงก็เอาให้มึงหมดเลยอะ
พอใจมั้งยัง
ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
มึงได้หั่นอย่างนั้นแล้วมึงไม่หั่นให้มันเหมือนกันหมดอ่ะ
ก็หั่นเตาอยู่ดีป่ะวะ
เนี่ย
มันบางลงไง
เนี่ ย
มึงมึงพูดมากูหั่นให้มึงบ้างเดี๋ยวมึงว่ากูไม่เชื่อ
มึงไม่เชื่อมึงอยู่แล้ว ไม่ขัดหูขัดตาไว้เฮียทำเหมือนทำไม่เป็นอ่ะนี่แหละ
ทำไม่เป็น
อ๋ออย่างนี้มึงจะไหวกับพี่วุฒิเหรอวะ
ไหวอยู่แล้วไอ้วุ้นมันกอกมันกระจอก
เฮ้ย
โอเค เดี๋ยวเราก็ จะไปผัดอุ้ย
อะไรวะ
ผัด เนยกระเทียม
เนี่ยมกระเทยอ่า
อืม เนยกระเทียม กระเทยอะไรอะ ล้างมือแป๊บนึงนะ
เนี่ยเข้าสู่ challenge ที่สองเลยไหม
โหมาเลยเหรอ
<laughs> มันต้องเป็นช่วงกลางอ่ะตรงไหนคือช่วงกลางวะ เดี๋ยวช่วงผัดเนียมกระเทยเสร็จแล้วกัน
<laughs> กระเทียม
เฮ้ยหรือว่าจะแบบเพิ่มเนยคำถามละช้อนวะ
เราต้องได้หั่นผัก เฮ้ยอันนั้นมันเยอะไปนะ ตายพอดี
เฮ้ยกลัวตอบไม่ได้ดิ เฮีย
<laughs> บอกเลยว่าเฮ้ยเฮ้ยไฟหลุดเหรอพี่วันเฮ้ยพี่วันไฟ
อ๋อ เชียร์เชียร์เชียร์
เหี้ยกูว่าเน็ตกูไปแล้ว ไม่รู้จัก <laughs> เชื่อกูหน่อย
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing.
좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 건 너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는
ไม่เห็นหรอกกล้องอีกกล้องนึงไง คุณน่ะดูอันนั้นไป
แย่ว่ะ
ดูไปให้มันเนี่ย เดี๋ยวมันไหม้
มันไหม้พี่เลยมันไหม้แล้วมันไหม้แล้ว
อะไรอ่ะ ไม่จริง
เว้ยอย่างเงี้ย ไม่จริงเหรอกูบอกแล้วกูดูให้มึงอยู่แล้วแหละ
ไม่หรอกมันสีเกรียมๆอ่ะ
ไอ้สีเปลี่ยนนี่ก็มีเพลงหนึ่งนะ
ว่า
สีที่เปลี่ยนคือสีที่มาจากหัวใจ
ใช่หรอวะ คิดด้วยนะ
ไม่แก้ให้เหรอ
เสียงมันไม่เสียง
โอเค
ไม่มันจืดอ่ะ ถูกแล้วพอแล้ว
มัน มึงจะไปให้มันอร่อยด้วยอะไรวะ ไก่นะเว้ยอกไก่นะเว้ย ถ้ามึงไม่ปรุงแบบเข้มจริงอ่ะมันไม่ห่างหรอกกูว่า
ไม่ได้ปรุงเดี๋ยวเราไปใส่ซอสทีหลัง
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수
เนี่ยอยากยิงอ่ะ
ใจเย็นดี จะเสร็จแล้วเนี่ย มันไม่แห้งอะ
เร่งไฟดิวะ
เร่งแล้วสุดแล้วเร็วๆดิ ชักช้าจังวะ
เออช้าช้าเดี๋ยวแตกช้าอีก
เออ เล่นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นป๊อปคอร์นปะเราถ้าปล่อยอะไรอย่างเงี้ย ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊ก
ไม่เป็นนะ
รู้ได้ไงอะ
มันมีน้ำข้างในมันไม่มีทางแตกแน่นอน
นี่ไงมันแตกแล้วเนี่ย นี่
แต่ไอ้เหี้ยอะไรอะ
ใส่กูแล้วว่ามันจะใส่กูแล้วเลย เฮ้ยเห็นนะเห็นนะเห็นนะมันแตกแล้วน่ะ
แบบว่า
เออ
เอาวะเอาฝามาปิดดิ
พอละเล่นเยอะเนี่ย เลอะเทอะ
ไม่เอาฝามาปิดอ่ะ
ไม่เอา เอาแล้ว
เนี่ยกูอยากเห็นป๊อปคอร์น
มันไม่มีเหยียดเสื้อคนง่ายดิ
กูอยากเห็น เฮ้ยเป็นโจรสลัดแล้วข้อแรก
โจรสลัดเหรอโอเคเป็นสีจักรพรรดิใช่ไหมครับ
เป็นสี่จากพัดไหมเหรอ ไม่ใช่แล้วกันไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
เป็นโจรสลัดแต่ไม่ใช่สีจักรพรรดิ
อยากแล้วตายแน่ไอ้เหี้ยกูบอกเลย
อยู่กลุ่มหมวกฟางไหมครับ
อยู่กูบอกฟัง
เอ้ย
เหี้ย
เป็นคนใช่ไหมครับ
นี่มึงเอาง่ายเลยเหรอ
เนี่ย
เป็นคนครับ
อืมเป็น
โอ้ตัดออกเยอะเลยอ่ะ
ผู้หญิงไหมครับ
ผู้หญิงไหมเหรอเทียบตอบยากเลยอันเนี้ย เหี้ยเอ้ย
ตอบ
เป็นผู้หญิงครับ
นี่เป็นผู้หญิงว่ะ
กี่ข้อแล้วเนี่ยห้าข้อแล้ว
ยังไม่ถึงนับดีๆสี่เปล่า
สี่อะไร ห้าแล้วกูนับอยู่
นับดีเป็นโจรสลัด อยู่กลุ่มหมวกฟาง
เออ
เป็นผู้หญิง
เป็นสีพัดไหมไม่ใช่เป็นผู้หญิงไหม
เป็นคน
เป็นคนไหมเนี่ยห้าแล้วสีพัดด้วยไง
อ๋อโอเค
เฮ้ย ตอบเลยไหมอ่ะ จะได้ไม่บวกพีคแล้วเว้ย
เป็นผู้หญิง นี่อ่า ตอบเลยครับนามิครับ
เฮ้ยมา อะไรนะ
นามิ
นามิ มั่นใจว่าเว้นพูดอย่างนี้
มั่นใจมั่นใจ
นามิผิดครับ
โอ้ โห
ไงล่ะ ไปจริงไอ้เหี้ย ขอให้ถามก่อน
ตอบโรบิน
ถูกต้องครับนามิถูกต้องครับ
ถูกเหรอ โอ้โหเป็นไงล่ะอุ้ยไม่เสียไม่เสีย ใจพริกอยู่เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวพลิกเม็ดหนึ่งไง
อ๋อ
รอบๆก่อน
อู้อันนี้ก็เผ็ดแล้วนะ อู้
เฮ้ยพริกเม็ดหนึ่งครับพริกเม็ดหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง
พริกเม็ดหนึ่ง เอาเม็ดใหญ่ๆเท่าบ้านได้เปล่า
มีเหรอไม่มีนะ อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยไก่ทอดมึงนี่ก็เหมือนขนมผิงอยู่เหมือนกันนะ
ขนม <laughs> เล่นไก่เหรอพี่เม็ดหนึ่งครับเม็ดหนึ่งนะครับใส่อย่างนี้เลยใช่ไหม
โอ้ยเหี้ยใจ เออ
ใส่ลงไปเลยใช่ไหม
ไอ้ทุบอ่ะเดี๋ยวทุบอ่ะเดี๋ยว มึงใส่อย่างงี้มึงใส่พริกอ่ะมึงจะกัดไหมอ่ะถ้ามึงใส่อย่างนั้นอ่ะ
ซอยได้ปะ
ซอยละเอียดไป ทุบๆแล้วซอยอ่ะ ให้ทุบด้วยนะเว้ยไม่ทุบกูรับไม่ได้นะ
อืม
บอกก่อน เฮ้ย มันหลอกมันไม่ได้ทุบแล้วทุกคนกูเห็นเมื่อกี้
แล้วเนี่ยได้ปะ
ได้ได้
โอเค มันแข็งอะ
แล้วเอาช้อนบดข้างในด้วย
โอเค
รู้จักว่าฤาษีบทยา
นี่ก็เผ็ดเลยนะ
ไม่รู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
เรียนมา
ถ้ามึงตอบนามิอ่ะ
ก็รู้อยู่แล้วนามี่อ่ะ
ไม่คิดว่าเป็นโรบินเหรอ
ไม่คิดโรบี้มันอยู่ที่สอง
เออเหี้ย ไม่เดี๋ยวโรบินอยู่ที่หนึ่งแล้วกูอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ
จริง
ไม่จริง ใส่นี้เยอะๆ ไม่แผ่นมันไม่เนี่ยมันอันนี้จังอ่ะ
จริงๆอ่ะมันต้องเป็นผักที่มันเป็นแผ่นลงไปก่อนเว้ย
เฮ้ยมันได้หมดเว้ยอันเนี้ยไม่จำเป็น มันได้มันเล็กอ่ะมันไม่อ้า
เหรอ มึงไม่อ้าก่อนค่อยเอาไป
ไม่บอกกูอ่ะ
เปล่า กูจะรู้ไหมล่ะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ นี่ได้นะได้ได้ได้
โอ้ยอย่างนี้ใส่ไก่ได้สองชิ้นก็เต็มแล้วมั้งน่ะ
ใช่ไง
โอ้โหเหี้ยความอร่อยหาย
ไม่เหรอเอาปิ้งไปละอันหนึ่ง <coughs>
โอเชสทำไม่สวยเลยครับทุกคนเห็นไหม
เฮ้ยมันเน้นกินไม่ได้เน้นสวย
ทุกคนเห็นป่ะ งั้นกินแล้วไม่อร่อยครับทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวอร่อยนะ
<coughs> เออ ไม่มีซอสอ่ะ
นี่ไง ซอสเรา
โอ้โหซอสไม่น่าเข้านะพี่เดช
เฮ้ยมึงรอดู ชิมให้ดูเลย
รอดูดิเนี่ยรอด่าด้วย ได้ครับอยากดีครับ
เสร็จแล้วเนี่ย
เอามาโชว์กล้องดี
นี่ไง
ไม่เห็น
เอาดีๆ
เออ คว่ำลงนี้มันเป็นไง
มันคุกคว่ำเลยหล่นดิ
มันหล่นไหม
อิ่มกันแล้วนะครับผมอันนี้ก็ดีมากเลยอร่อยถูกใจ ให้8 บื้อ ใช่ครับผม ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe พวกเราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับแล้วเจอกันครั้งหน้าครับบาย